สวัสดีค่ะสายลุยทุกท่านค่ะพบกับวาไรตี้ข่าวสายลุยกับลูกปัดณัชยาสงวนสุขนะคะเราจะพาไปลุยทุกที่ที่เขาว่าเด็ดวันนี้เราจะพาไปพบกับรวมของหน้าใหญ่ แผ่นใหญ่ที่สุดที่เคยทำอ่ะวันนี้ทำให้หนูลองชิมได้ไหม
ได้ได้เดี๋ยวเราทำให้
บิ๊กบึ้มของเราค่ะสองมือดิฉันต่อกันเลยค่ะหอมมากเป็นเอกลักษณ์และมีความกรอบฟินมากเลยบอกตรงๆโรยชีสอีกทีนึง
โรยชีสอีกทีหนึ่งค่ะ
โอ้ย โอ้ยหนานุ่มก็แน่นอยู่นะคะพี่แอน
แน่น อันนี้แน่นเลย
แทบจะไม่มีอนูให้มีที่ว่างบนแป้งเลย
ค่ะ
รวมของหน้าใหญ่ร้านแรกนะคะปัจจะพาไปที่ร้านโตเกียวที่เขาว่าทำหน้าได้ใหญ่มากชิ้นใหญ่มากร้านนี้แหละค่ะราชาโตเกียวค่ะ กลิ่นแป้งตรงนี้หอมมากเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่บี
ค่ะ
พี่บีเห็นบอกว่าร้านนี้มีโตเกียวถึงเจ็ดไส้ด้วยกันอ่ะไล่ก่อนว่ามีกี่ไส้
มีไส้กรอกไส้แฮมไก่ยอปลาชีสเบคอนปูอัดแล้วก็ไส้ครีม
ร้านนี้คือไม่ได้มีแค่โตเกียวแพนเค้กก็มีแป้งจี่ก็มีด้วยคุณผู้ชมนี่มีหลายอย่างมากเลยในร้านเดียวตอนแรกที่มาเริ่มแบบว่าทำโตเกียวแบบนี้ยากไหมพี่บี
ไม่ยากนะ
หรอทำไมแบบหนูทำไม่เห็นเหมือนคนอื่นเขาเลยหนูทำไม่ได้อะจริงๆลองได้หรอ
เอาลองดู ได้
พี่บีทำไมมันไม่กลมเหมือนที่พี่บีทำอะ แล้วเราจะรู้ได้ไงอะว่าแป้งมันสุกแล้วอะพี่บี
มันจะเกรียมหน่อยนึงอันนี้ม้วนได้ละ
อ่ะพี่บีที่ร้านพี่บีมีขนาดไหนบ้างคะสำหรับโตเกียว
จริงๆเราทำขนาดเดียวนะ
เอาเป็นอันนี้
แต่ใช่แต่ถ้าสมมุติว่าลูกค้าเขาอยากจะ ได้ขนาดไหนเราก็ทำตามเขาทำตามใจเขา
แบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยเหรอก็ได้เหมือนกัน
ได้
แผ่นใหญ่ที่สุดที่เคยทำอ่ะวันนี้ทำให้หนูลองชิมได้ไหม
ได้ได้เดี๋ยวเราทำให้
เดี๋ยวเราจะลองชิมแป้งเปล่าไปด้วยแล้วให้พี่บีทำอืมหอมมากอ่ะแป้งหอมมากพี่บีกรอบแล้วเนื้อแป้งคือหอมมากอ่ะ ใช้เวลาเตรียมนานไหมคะกว่าจะแบบว่าพร้อมที่จะออกมาขายมาตั้งหน้าร้าน
ก็เป็นชั่วโมงชั่วโมงเหมือนกันนะ
วันหนึ่งนี่แบบถ้าขายเยอะๆจริงๆเนี่ย
หกร้อยถึงเจ็ดร้อยชิ้น
โหขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะพี่บี
ถ้าตรงนี้ก็คือสิบโมงครึ่งถึงประมาณสี่โมงห้าโมงอะค่ะ
คือมันใหญ่มาก บิ๊กบึ้มของเราค่ะสองมือดิฉันต่อกันเลยค่ะคุณครึ่งเป็นมือครึ่งแล้วกันเนาะความยาว แป้งเขาอ่ะหอมมากเป็นเอกลักษณ์และมีความกรอบตอนนี้เรากินเพิ่งถึงไส้หวานเองนะจ๊ะเรามีทั้งหมดสามไส้ เฮ้ยมันเข้ากันได้ฮะปูอัดอะแต่ยังกินไม่ถึงไส้กรอกเลยพี่บีลืมใส่ไส้กรอกให้หนูป่ะคะเนี่ย เป็นเมนูคาวกับหวานผสมกันที่แบบดีมากๆเลยค่ะคุณขามีไส้กรอกไส้ครีมแล้วก็ปูอัดดิฉันเนี่ยฟินมากเลยบอกตรงๆแล้วมันอร่อยกลมกลืนมากค่ะคุณผู้ชมแป้งเขาก็ดีๆแบบนี้กี่บาทคะพี่บี
สามสิบค่ะ
สามสิบเนี่ยดูดิสามอย่างเลยนะอยู่ในเนี้ยหิวหิวมาแล้วลองท้องได้ดีเลยอะทั้งสองอันก็อิ่มเลย พี่พี่ค่ะวันนี้ทานไปหลายเมนูมากที่ร้านอยากให้พี่บีฝากเราหน่อย
นั่งรถไฟฟ้ามาลงสะพานตากสินก็ได้นะคะ ก็จะถึงเลยเลยป้ายรถเมล์
แล้วก็ตรงข้ามกับ
เป็นโรบินสันบางรัก
มีทั้งโตเกียวนะมีทั้งแพนเค้กมีทั้งแป้งจี่ใครที่เป็นสายแป้งสายแบบว่าโตเกียวเนี่ยแวะมาทานได้ที่ร้านนี้ชื่อร้านว่า
ราชาขนมโตเกียวเพชรเจ้าเก่า
เจ้าเก่าด้วยวันนี้ขอบคุณพี่บีมากเลยนะคะพาไปที่เมนูสไตล์อิตาเลียนกันบ้างนะคะมีกลิ่นอายแบบนี้ต้องพูดถึงพิซซ่าแน่นอนค่ะพิซซ่าร้านนี้เขาให้แน่นๆเน้นๆหน้าใหญ่จริงๆกับพิซซ่าฮาลาลค่ะ
ค่ะ
บ้านปีนัง Riverside and Cafe ที่เนี่ยแหละ
บรรยากาศได้วิวได้ เรามีกิจกรรมทางน้ำมีกิจกรรมทางเรือพร้อมทั้งอาหารที่เราตั้งใจที่จะมอบให้ทุกท่าน
อืม ไหนๆมาแล้วเดี๋ยวให้พี่ภูมิพาไปดูดีกว่าเพราะว่าเห็นบอกว่าจะพาไปดูวิธีการทำพิซซ่า
ได้ครับผม วิธีการทำพิซซ่านะฮะครับผม
หนูมาหนูได้ทำไหมคะวันนี้
ได้ทำสิได้ทำ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำพิซซ่าแบบง่ายๆให้ดูกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้จะเป็นหน้า chicken duo ค่ะ
Chicken Duo เป็นยังไงคะเป็นยังไง
ค่ะ ส่วนผสมก็คือจะมาจากไก่ทั้งหมดค่ะ ซึ่งคือทุกคนทานได้
อ๋อ
ร้านอาหารของเราเป็นมุสลิม
ค่ะ
แต่บางทีก็จะมีคนพุทธอะไรอย่างเงี้ยมาทาน และอย่าง
ค่ะ
เด็กก็ชอบค่ะแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ
มันมีแป้งอยู่สองอย่างนะคะเป็นแป้งบางกรอบ
จ้ะ
อีกส่วนหนึ่งจะเป็นแป้งแบบหนานุ่มค่ะเนยจะใช้เนยสดนะคะ ไม่ได้ใช้มาการีนนะคะ
จ้ะ
มันจะทำให้หอม
มีส่วนผสมลับอะไรไหมคะพี่แอน
เอาซอสมะเขือเทศเนี่ยค่ะ ผัดกับเครื่องเทศค่ะพวกออริกาโนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
มันก็จะหอมมากขึ้นค่ะ
ชูรสชาติให้เครื่องเทศยิ่งหอม
อืม ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่ชอบชีสเยอะๆนะคะ
อ่า ค่ะ
เนี่ยค่ะ เราโรยชีสก่อนเลย
ว้าว
เราโรย เราโรยชีสไปก่อนเลย ก็ลองค่ะ
ใส่ได้หมดเลยเหรอะคะพี่แอน
ใช่ค่ะ
ว้าว อืม
หนึ่ง
โรยชีสอีกทีนึง
โรยชีสอีกทีหนึ่งค่ะ
โอ้ย โอ้ย
<laughs> น้องมะพร้าวก็คงจะชอบอย่างที่เราอยากกินน่ะ
ค่ะอันนี้คือเรายังไม่ได้ยังทานไม่ได้ใช่ไหมพี่แอนเพราะเดี๋ยวเราต้องไปอบอีกที
จะได้เวลาเคี้ยวจะได้มี texture ต้องอบก่อน ใช้เวลาอบ อืม น่าจะประมาณสิบนาทีมั้งคะ
ในขณะที่เราทำไปเตานู้นก็เริ่ม
ใช่ค่ะเริ่มร้อนๆแล้ว
ที่จะดู ดูร้อนแล้วค่ะชีสเริ่มละลายแล้วโอ
ได้แล้ว
้ยน่าทานอ่ะ เหลืองกำลังเสียงความกรอบ
ค่ะ
โอ้เสร็จแล้ว
ชีสมันยังยังยืดอยู่ไหม โอเค ยังได้อยู่ค่ะ
โอ้ย อืม บางกรอบ
อร่อยไหมคะ <laughs> ดีใจที่ชอบค่ะ
อร่อยมากค่ะพี่แอน อืม หนานุ่มก็แน่นอยู่นะคะพี่แอน
แน่น อันนี้แน่นเลย
แทบจะไม่มีอนูให้มีที่ว่างบนแป้งเลย
ค่ะ
อืม นี่จ้ะ นี่คือหนานุ่มจ้ะ ไม่ต้องปรุงเลยค่ะพี่พงษ์ อืม
<chuckles>
บางกรอบเออหนานุ่มจะได้ feel อีกแบบนึงค่ะ ตัวแป้งกัดลงไปมันจะนุ่มๆหอมชีสเครื่องแน่น
เครื่องแน่นไหมคุณ อืม
แล้วก็จะมีกลิ่นของเนี่ยพริกหวานนะ แล้วก็จะมีหอมใหญ่มะเขือเทศ ฝากดีกว่าว่าใครอยากจะเดินทางมาที่นี่ให้ย้ำชื่อสถานที่แล้วก็ที่ตั้งนิดนึงค่ะพี่พงษ์ค่ะ
ครับผม ตำบลท่าอิฐอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ
ค่ะ มีเบอร์โทรไหมคะพี่พงษ์คะฝาก
นะฮะมี มีเบอร์โทรครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก สาม ครับทุกท่านเลยครับ
นั่งทานพิซซ่าริมน้ำนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่พงษ์และพี่แอนมากๆนะคะ
ครับผมครับครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชมลุยกองข่าวทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วย คุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลุยทุกที่เลยจ้า